อีกดอกนึงโอ้ บ่เห็นเลยค่ะตะกี้ ถ้าตัดขาไปนำเลยจังซี่ก็เห็ดจะบ่มีขี้ดินเปื้อนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ที่ก่อนนี่บ่ได้ตัดขาจับโยนจับโยนเห็ดบ่งามเลยจ้ะไป โอ้พี่น้องเห็นน้ำรถบ่ พุ่นน่ะนะคะพุ่นพุ่นอยู่ตรงข้างหน้าพุ่นจ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ เห็นน้ำบ่จ้ะอีกดอกหนึ่งนะคะ ตรงนี้ดอกหนึ่ง ตรงนั้นสองค่ะพี่น้อง ไปทางพุ่นสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าโอ้สิบดอกเลยจ้ะมองเดียวนะคะ ดอกนึงจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก โอ้ข้างๆกันนี่ สามดอก ถัดกันไปอีกหน่อยนึงจ้ะ